คู่แข่งมอเตอริ่งครับร่วมกับ Isuzu ครับแนะนำวิธีการดูแลรักษารถยนต์อย่างง่ายๆทำเองได้นะครับวันนี้นำเสนอครับเรื่องราวของการขับรถกลางฝุ่นหนาถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนกรองแอร์แล้วหรือยังช่วงนี้ครับหลายคนต้องเผชิญครับกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็แน่นอนครับไม่มีใครอยากจะให้ฝุ่นเข้ามาในรถโดยปกติแล้วนะครับระบบปรับอากาศในรถจะมีไส้กรองแอร์ช่วยดักจับฝุ่นซึ่งกรณีที่มีการใช้งานในสภาพเส้นทางที่มีฝุ่นเยอะหรือมีการเปิดรับอากาศภายนอกเข้ามาด้วยอาจจะทำให้ไส้กรองแอร์อุดตันดูจากอาการง่ายๆตามนี้เลยนะครับหนึ่งครับมีกลิ่นอับออกมาจากช่องแอร์ในขณะเปิดแอร์หรือเปล่าสอง แอร์ไม่มีความเย็นหรือมีความเย็นลดน้อยลง สาม ลมจากช่องแอร์เบาลงกว่าปกติและมีเสียงลมดังที่บริเวณใต้คอนโซลหรือเปล่าและสี่ครับมีฝุ่นละอองสะสมภายในห้องโดยสารเยอะและเมื่อไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองแอร์มานานแล้วก็ควรจะเปลี่ยนทุก สิบแปด เดือนหรือ สามหมื่น กิโลเมตรแต่สำหรับรถยนต์ของ Isuzu นะครับตั้งแต่รุ่นปี สองพันยี่สิบ และสำหรับรุ่น Blue Power ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า ก็ควรที่ต้องเปลี่ยนทุก สิบสอง เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน